สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้ก็มาพบกันกับช่องสาวโคราชไกลถิ่นอีกแล้วจ้ะ วันนี้ฉันจะพาทุกคนทำขนมดอกจอก ขนมดอกจอกพี่น้องขนมไทยโบราณบ้านเองวันนี้ฉันทำ ฉันชอบกินงาพี่น้องฉันใส่งาหลาย คนไหนชอบงาใส่งาหลายคนไหนชอบแล้วแต่มาดูขั้นตอนการทำกันเลยจ้ะ ผสมกับมีแป้งข้าวเจ้า กะทิน้ำตาลอันนี้งาขั่วให้เหลืองพี่น้องเอ้ยฉันขั่วแบบฉันใส่ในไมโครเวฟน่ะฉันลืมลืมดูไหม้ด้านล่างด้านล่างแต่ทุกคนขั่วก็อย่าให้ไหม้เหลืองมากขนาดของฉันดอกพี่น้องพอจักนาทีนึงฉันใส่สองนาทีไหม้เลย อันนี้งาดำเกลือลำเอไข่หนึ่งลูก อันนี้ก็น้ำปูนใสจ้ะ น้ำปูนใสเรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยจ้ะ อันนี้ก็พิมพ์ดอกจอกแล้วก็ตั้งวอร์มเตาไว้เลยพี่น้องตอนเองผสมแป้งก็ตั้งวอร์มเตาไว้เลยจ้ะ แป้งข้าวเจ้าสี่ร้อยกรัม น้ำกะทิก็สี่ร้อย เทใส่ลงไปเลยทีนี้ เกลือ หนึ่งช้อนชา ไข่หนึ่งฟอง ไข่หนึ่งฟองฟองอยู่บนโต๊ะ น้ำตาล คนทุกอย่างให้เข้ากันก่อนจ้ะ ฉันใส่น้ำตาลนี่ใส่น้ำตาลขีดครึ่งเลยพี่น้อง ถ้าคนไหนชอบหวานก็ใส่หวานหลายเด้อ ฉันชิมดูเดี๋ยวพอพอเองทำเสร็จเองก็ชิมใช่ไหมเองก็เพิ่มน้ำตาลก็ได้ น้ำปูนใส นี่คือน้ำปูนใสแล้วก็ทยอยใส่ ใส่ไม่ต้องหลายดอก เดี๋ยวมันจะเหลวไป คนให้เข้ากันเลยทีนี้ รอให้น้ำตาลละลายได้ยกน้ำปูนใสอีก ตอนที่เราคนเนาะเราก็เช็คดูแป้งเด้อพี่น้องถ้าฝืดมืออย่างงี้เราก็ค่อยเติมน้ำปูนใสทยอยเติมนะอย่าใส่แบบทีเดียวพรวดเลยเวลาเวลาแป้งมันเหลวเกินไปมันมันมันทำมันจิแก้ยากพี่น้อง เสร็จแล้วเราก็จิกองจ้ะ เราเอามือจุ่มแป้งดูก่อน แป้งติดมือเราหนาหรือบางถ้าหนาไปเองก็เพิ่มน้ำอีกได้ อยู่เฉยๆจอด แม่ที่อันนี้เราใส่ ใส่อีกหน่อยนึงนิดเดียว
เจียว
นิดเดียว เราก็จะเอาไปกรองจ้ะ
กงตา
เอาไปกรอง
ของ
เศษแป้งมันยังเหลืออยู่ เราก็จะกรองออก
โน
เอาน้ำกรองอีกก่อน จักหน่อย เสียดายขูดเอาให้หมด ต้องใช้มือนี่แหละพี่น้องเอ้ย ง่าย สะดวก เราก็เอามือเช็คจุ่มแป้งดูจ้ะมันจะให้ติดมือขนาดเองขนาดนี้ ความหนาน่ะความหนาบางอืมเอาสำนี่ เสร็จแล้วเราก็จะใส่งา ใส่งาลงไป ติดแป้งใส่ เดี๋ยวมันจะเป็น ใส่งาค่ะงาดำ แล้วก็ใส่งาขาว เหลืองใหม่ไปอันนี้ ทุกคนอย่าทำคือฉันแต่อันใหม่ <laughs> ให้มันเหลืองๆนะฉัน เปิดพิษ ใส่หลายๆใส่งาหลายๆฉันชอบงาหลายๆพี่น้องใส่มันหอมดี กินแล้วมันมัน แค่นี้แหละ แล้วก็ไปทอด เสร็จแล้ว น้ำมันเราหนาจิร้อนแล้ว ไฟที่ฉันใช้จะเป็นไฟกลาง แล้วก็เช็คหรือว่าพิมพ์ร้อนเราแช่ไว้ตั้งนานหรอกแล้วจุ่มกับน้ำอันนี้ก่อนแล้วก็มา จุ่มกัน วางเลยพี่น้อง เอาออก เสร็จแล้วเราก็กลับด้าน ไฟเราหนาที่แรงไปแล้วลดลดไฟหน่อยหนึ่ง มาดูการจุ่มพิมพ์ในแป้งกันจ้ะ พอเราทอดพอเราเอาขึ้นมาจากพิมพ์เราก็มา ซับน้ำมันออกก่อนพี่น้องเดี๋ยวมันจะไม่ติดพิมพ์ วางลงเลย ไม่ต้องจับไว้ก็ได้ แล้วเราก็สลัดออก แล้วเราก็ ตอนนี้เราก็เอาไม้ ไม้ขี้แบบเหมือนทำให้ดอกบานน่ะ ทำให้ดอกมันบานขึ้นน่ะ แบบนี้ แล้วเราก็คนแป้งดา แล้วก็มาใส่แก้ว แล้วก็เอามือขี้ออกจ้ะ เสร็จแล้ว ฉันลืมบอกไปว่าพิมพ์ของฉันเป็นพิมพ์ใหม่พี่น้องฉันจะต้มหนึ่งชั่วโมงแล้วก็แช่แช่น้ำมันทิ้งไว้ทั้งคืนเลยจ้ะ มามาพี่น้องตอนนี้ขนมดอกจอกของเราก็เสร็จแล้วจ้ะ แป้งหนึ่งกิโลไม่ถึงหนึ่งอีกครึ่งกิโลสี่ร้อยกรัมแป้งสี่ร้อยกรัมได้ถาดใหญ่หนึ่งเลยพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อมาอ้วนด้วยกัน <laughs> ขอขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมในช่องสาวโคราชไกลถิ่นจ้ะฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ฉันได้เด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปจ้ะ ข้อผิดพลาดฉันจะเล่าข้อผิดพลาดให้การทำอันนี้เด้อพี่น้องขนมดอกจอก คือ เราจุ่มพิมพ์พิมพ์ไปแล้วไม่ติด พิมพ์ไม่ติดแป้ง การพิมพ์ไม่ติดแป้งเกิดจากหนึ่งพิมพ์ไม่ร้อนสองพิมพ์น้ำมันมากเกินไป คราวนี้ฉันแก้ปัญหาด้วยการเอาพิมพ์จุ่มกับกระดาษก่อนแล้วก็ ก่อนที่จะจุ่มกับแป้งพี่น้องมันจะ ไม่ไม่มีปัญหาตรงนี้เลย นี่ข้อผิดพลาดของฉันถ้าสมมติแป้งของใคร ของแป้งสมมติเอ็งจุ่มไปแล้วพิมพ์ไม่ติดแป้งมันจิสุกใช่ไหมเอามากรองใหม่ กรองแป้งออกใหม่ใส่งาใส่อะไร ปรุงปรุงใหม่น่ะชิมรสใหม่เพราะว่าเอ็งกรองแป้งออกน่ะมันเป็นก้อนน่ะนี่แหละคือข้อผิดพลาดพี่น้องขนมดอกจอกกระทำง่ายๆนี่แหละแต่ว่าบางครั้งมันอาจจะเหมือนเส้นผมบางภูเขาพี่น้อง <laughs> เส้นผมบางภูเขาที่ว่า มันเกิดอะไรขึ้นอืมไฟนี่ต้องร้อนสม่ำเสมอได้พี่น้องถ้าพิมพ์ไม่ร้อนคือไม่ติดถ้าติถ้าถ้าพิมพ์ร้อนแล้วไม่ติดคือน้ำมันมันไหลอยู่กับพิมพ์ แล้วก็เอามาจุ่มก็กระดาษก่อนแล้วเองค่อยจุ่มก็ขนมมันจิพอดีเลยลงตัวพี่น้อง ก็ลองทำดูเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมจ้าบ๊ายบาย